รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด คุณนายจ่ายตลาดมาเสิร์ฟความสุขกันแล้วล่ะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์ช่วงเนี้ยการออกเดินทางท่องเที่ยวหรือออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนั้นยังไม่สะดวก เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง และป้องกันคนรอบข้างให้ห่างไกลโรค การอยู่บ้านนั้นก็เลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่เราควรจะทำกันในช่วงนี้นะครับ และจากสถานการณ์แบบนี้หลายๆ คนก็จะต้องกักตัวบ้าง work from home กันบ้าง ก็อาจจะมีการผันตัวเป็นพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารกันเอง วันนี้เราก็เลยขอเอาใจพ่อครัวแม่ครัวประจำบ้าน กับการรวบรวมสูตรเด็ดทั่วไทย ที่เราได้เดินทางไปหาคุณนายแต่ละจังหวัดมาฝากกันครับ ใครคิดถึงบ้านเกิด อยากลองทำเมนูอาหารแบบสูตรพิเศษของคุณนายแต่ละจังหวัด ก็จะจด list ความพิเศษนี้ที่เรารวบรวมกันมาให้ได้เลยนะครับเราจะทำให้การอยู่บ้านของคุณมีแต่ความอิ่มท้องแบบไม่อิ่มทิพย์อย่างแน่นอนว้าว มาเริ่มกันที่เมนูแรกที่เมืองสองแควพิษณุโลกกับน้ำพริกส้มซ่าที่เสิร์ฟพร้อมกับผักทอดกรอบๆโอ้ยน่าทานสุดๆ
เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่า
น้ำพริกส้มซ่าที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี
วัตถุดิบของเราเป็นส้มซ่า
ผลส้มซ่าพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็กุ้งลวกสุก้แล้ว
พริกกระเทียมหอมแดง กุ ง อันนี้คือวัตถุดิบจากตลาดทั้งนั้นเลยนะคะ
เราจะต้องมาทอด
ขั้นตอนแรกของเราต้องทอดผักนะคะ
ผักก่อนค่ะ เราก็ต้องมาผสมแป้งกับน้ำ
ค่ะ
สูตรของที่นี่ก็คือจะต้องใช้น้ำเย็นกับผสมแป้งทอดกรอบ
และที่ขาดไม่ได้
พี่เลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปเราใส่ผักทอดทีละอย่างใช่ไหมคะงั้นเราเริ่มอัญชันแล้วกันนะ
ใช่
ต่อไปเราจะมาทำน้ำพริกกันต่อ
ใช่ค่ะเราก็เตรียมเผาหอมกระเทียมแล้วก็พริกแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างเนี่ยลงไปในครก
ผู้ชายต้องหลงไหล
พอเครื่องทั้งหมดโขลกเข้ากันดีแล้วใช่ไหมเราก็ใส่กุ้งค่ะใส่เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงนะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็
ก็
น้ำปลา มะนาว
มะนาว
แล้วสุดท้ายเราก็จะใส่ส้มซ่าค่ะ เสร็จแล้วใส่ผิวส้มซ่าสุดท้ายค่ะ
แม่ดูลีลาการตำน้ำพริกของน้องซาร่าแล้วน้ำพริกส้มซ่านี่ต้องซ่าสมชื่อแน่ๆเลยแหละครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะว่าน้ำพริกส้มซ่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก รสชาติของ น้ำส้มซ่าทำให้พอดีแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนิดๆแล้วมีความเผ็ดนิดๆหน่อยๆจากพริ่กนะคะที่ตำกันอย่างละเอียดแล้วลงตัวมากแต่ด้วยความที่มันอร่อยมากนี่
พอดีเนาะ ผักก็กรอบ ใช หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ครับ
ไม่ใช่แค่ลีลาการตำน้ำพริกอย่างเดียวนะครับที่ดูน่าอร่อยการทานของน้องซาร่าเนี่ยก็ดูน่าอร่อยสุดๆบอกเลยว่าข้าวจานเดียวไม่พอจ้า เรามาต่อกันที่น้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรคุณนายผู้ว่าเมืองฉะเชิงเทรากันบ้างนะครับอุ้ยนี่ก็แซ่บปากเหมือนกันและดูกุ้งแม่น้ำสิครับโอ้ยแต่ละตัวนี่ช่างยั่วยวนซะเหลือเกิน
วันนี้นะครับเมนูเป็นอะไรครับ
กุ้งเผาค่ะน้ำจิ้มสูตรคุณนาย
ขั้นตอนแรกก่อนเลยเดี๋ยวเราจะทำการไปพม่าก่อนเลย
ขั้นตอนแรก ค่ะ
ทำอะไรฮะ
ชำแหละกุ้ง
เอ้าไม่ย่างกุ้งแต่ชำแหละกุ้งพาม
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรกันเอ้ยครับผม
เฮ้
ว้ายจะไปย่างกุ้งก่อนได้ไงล่ะครับน้องเขตมันต้องชำแหละกุ้งก่อนสิครับนี่แหละครับจะเล่นอะไรก็ไม่นัดกับคุณนายก่อนก็จะแป๊กแบบนี้แหละครับน้องเขต
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะครับนี่คุณผู้ชมดูนี่วิธีการผ่ากุ้งเราใช้กรรไกรนะครับ
ค่ะกุ้งแม่น้ำ เซาะเข้าไปเลยนะคะที่ปากกุ้งแล้วก็ตาแบะมันออกมา
แล้วมีเคล็ดลับไหมครับว่าจะทำไงให้มันกุ้งมันแบะออกมาอย่างนี้ตลอดเวลา
เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเสียบเข้าไปแบะตรงนี้
อ๋อ ระหว่างรอกุ้งสุกนะครับคุณผู้ชมเราจะมาทำน้ำจิ้มสูตรคุณนายกันนะครับผม
ค่ะ
เรามาดูลีลาการตำของพิธีกรชายของเรากันบ้างดีกว่าครับบอกเลยว่าเรื่องตำเนี่ยถนัดจับสากจับครกมาแล้วหลายจังหวัดครับ
เดี๋ยวเราใช้อะไรบ้างครับคุณนาย
ใช้กระเทียมหั่นนิดนึงเพื่อที่จะได้มันตำง่ายๆพริกขี้หนูใส่ไปพร้อมกันใส่น้ำตาลโรยนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มันตำง่ายขึ้น
เอากระเทียม น้ำมะนาว
น้ำมะนาวสัก2ช้อน
นะครับผม
น้ำปลาสักช้อน ครึ่ง
โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอกุ้งสุกหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปชิมฝีมือคุณนายกันครับว่าน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรคุณนายนั้นจะอร่อยแค่ไหนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยครับ มันจะมีความหวานอยู่นิดนึงแล้วก็มีความเผ็ดมี3รสทุกอย่างครบในน้ำจิ้มนี้เลยครับมันแตกต่างจากซีฟู้ดที่เราเคยรับประทานอยู่นะครับผมอร่อยมากๆเลยครับผม
ค่ะ ใช่
น้ำลายสอกันเลยใช่ไหมล่ะครับโอ้ยรอช้าอยู่ใหญ่รีบจับครกจับสากมาตำตำตำกันให้มันไปเลยส่วนช่วงหน้าครับเรายังมีเมนูเด็ดๆของคุณนายมาฝากกันอีกห้ามพลาดนะครับ มาถึงโคราชทั้งทีนอกจากจะได้ลองทำเส้นขนมจีนเองแล้ว ก็ยังต้องทำน้ำยากันด้วย กับน้ำยาหมูสูตรเด็ดของคุณนาย ทานกับขนมจีนเส้นสดเนี่ยโอ้ยฟินเวอร์
และเมนูวันนี้นะครับนั่นก็คือน้ำยาหมู
น้ำยาหมู
และวัตถุดิบในการทำน้ำยาหมูของเราวันนี้
หมูค่ะแล้วก็ใส่กะทิค่ะ
ครับผม กะทินี่นะครับผม
แล้วก็พวกผักแล้วก็พริกแกงนะ
ขั้นตอนแรกเลยครับคุณนาย
ตอนแรกนะคะเราซื้อพริกแกงส่วนใหญ่เราจะซื้อพริกแกงจากตลาดอาจจะไม่ถูกใจเราเราก็มาเพิ่มรสชาติให้มันถูกกับปากเรา
ถูกกับปากตัวเองครับผม
ค่ะเราก็จะเพิ่มหอมกระเทียมไปสักนิดนึงนะคะใส่กะปิ
ครับ ใส่หมดเลยไหมครับหรือใส่ครึ่ง
ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะตำให้มันละเอียดนิดนึงค่ะแล้วก็เราก็จะเอาพริกแกงที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยมาเพิ่ม
ละเอียดเลยนะครับผม หลังจากที่เราตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับคุณนาย
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำเรื่องหมูหมูเนี่ยที่เราสับมาเนี่ยมันอาจจะเป็นก้อนติดกันนะคะเทคนิคก็คือเราจะเอาน้ำกะทิมาผสมกับหมูให้หมูคลี่หมูไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ
ครับผม อ๋อไม่ให้มันติดกันนั่นเองครับผม
ใช่ค่ะไม่ให้มันติดกัน
คลุกแล้ว
เราก็ใส่พริกแกงค่ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจที่เราชอบนะคะแล้วผัดสักนิดนึงเพื่อจะให้มันมีสีสวยๆตอนนี้เราใส่กะทิได้เลยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ตามใจเลยครับ ครับผม ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะปรุงรสสักนิดนึงด้วยเกลือกับน้ำตาล
ครับ ครับ
ทีนี้พอเดือดอีกนิดนึงเราก็จะใส่มะเขือค่ะ
มะเขือนะครับ
พอมะเขือสุกใส่ใบโหระพาแล้วก็เป็นเสร็จ
และเป็นเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนั่น
ค่ะสามารถทานได้
ยิ่งเคี่ยวยิ่งน่าทานมากเลยล่ะครับ กลิ่นหอมของน้ำยานี่ลอยเตะจมูกพี่แจ็คไรเดอร์เลย สูตรเด็ดโคราชบ้านเองเลยนะครับเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝีมือคุณนายของเราวันนี้นะครับผมขนมจีน
น้ำยาหมูค่ะ
น้ำยาหมูเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ อร่อยเลยครับคุณผู้ชมทุกอย่างลงตัวมีความเผ็ดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เจอกับ เส้นขนมจีนฮะก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนี่มีเครื่องเคียงอีกนะครับผมรับรองว่าอร่อยมื้อนี้ผ่านเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ก็ต้องผ่านอยู่แล้วล่ะครับแม่ฝีมือระดับคุณนายแล้ว ทานขนมจีนจนอิ่มท้องแล้ว ก็ต้องตามด้วยเมนูแบบชาววังของคุณนายเมืองนนท์กันบ้างดีกว่า นี่แหละครับ แตงโมสีแดงฉ่ำกับปลาเจียวหอมๆอุ้ยแบบนี้เข้ากันสุดๆเลยล่ะครับ
เมนูวันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรครับ
แตงโมปลาเจียวค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบต่างๆกันเลยครับ
ปลาช่อนแดดเดียวมานะคะหลังจากนั้นเราเอามาย่างนะคะเราห่อใบตองนิดนึงเพื่อให้มีความหอมเพิ่มขึ้นจนปลากรอบนะคะก็หลังจากนั้นเราก็จะแกะเนื้อปลานะคะ
นี่ครับ ครับ นี่ ครับ
ออกเป็นชิ้นๆเราก็จะเอาไปโขลกในครกเพื่อทำให้ปลาเป็นชิ้นเล็กๆหลังจากที่โขลกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะหอมเจียวนะคะมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าครับ
เราก็จะเท
นะครับ
น้ำมันถั่วเหลืององุ่นลงไปเล็กน้อยนะคะหลังจากที่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ค่ะเราก็เทปลาที่เราเอาไปตำ
นี่ฮะทั้งหมดเลยนะครับ
นะคะหมด 1 ถ้วยเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับผม
น้องเขตคะกลิ่นปลาค่ะไม่ใช่กลิ่นหอมค่ะ
โอ้โหครับผมกลิ่นปลาหอมขึ้นมาครับได้ฮะอันนี้ใส่หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะใส่หอมเจียวเลยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้จะได้กลิ่นหอมแน่นอนครับเพราะเราใส่หอมเจียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ว้าไม่ยอมคุณนายเลยนะครับน้องเขตสงสัยวันนี้ไม่ตบมุกต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยล่ะสิ <laughs> แต่จะปลาจะหอมหรือจะเจียวก็ดูน่าทานทั้งนั้นแหละครับ
น้องเขตใส่น้ำตาลเล็ก2ช้อนโต๊ะค่ะเกลือสักนิดนึงนะคะ
2ช้อน เกลือนิดนึงนะครับประมาณนี้นะฮะ
ค่ะโอเคค่ะ
ตอนนี้เราทำในส่วนที่เป็นส่วนที่โรยแตงโมหรือเรียกว่าปลาเจียวหรือปลาแห้งนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งอย่างนั้น
เตรียมแตงโมให้พี่นิดนึงนะคะ
อันนี้เรามาเพื่อ
ใช้ตัก
ตัก
แตงโมให้เป็นลูกกลมๆค่ะ
ทำแบบนี้นะครับ
ค่ะหมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะ
หมุนอย่างนี้ครับ
ครับผม
ครับ ได้ครึ่งวงกลมครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้คุณนายโชว์ฝีมือให้ดูนะครับวิธีการ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูสุดพิเศษที่คุณนายทำให้เขตได้รับประทานวันนี้นะครับนั่นคือเมนู
แตงโมปลาเจียวค่ะ
แตงโมปลาเจียวครับไปชิมกันเลยครับ รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นเมนูที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับร่างกายเป็นเมนูดับร้อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมด้วยรสชาติของแตงโมที่มีความหวานอยู่แล้วนะฮะบวกกับปลาแห้งนะครับมีกลิ่นของหอมเจียว
หอมเจียวหอมมากเลยค่ะ
นะฮะและมีน้ำตาลด้วยอยู่ในนั้นนะครับผมทุกอย่างมาลงตัวแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปครับถือว่าเป็นเมนูทานเล่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งเมนูเลยครับ
ค่ะ
ต้มผัดแกงทอดเราก็มีมาเสิร์ฟให้คุณอย่างจุกๆเพราะคุณนายแต่ละจังหวัดเนี่ยก็โชว์ฝีมือขั้นยอดในการทำอาหารให้พิธีกรของเราทานแบบนี้ไม่ลองทำตามไม่ได้แล้วล่ะครับ ลงใต้มาถึงสตูลจะไม่ทานเมนูโบราณท้องถิ่นหายากของสตูลได้ยังไงคุณนายก็เลยจ่ายให้น้องซาร่าแบบเต็มอิ่มเลยละครับ
เมนูในวันนี้ที่คุณนายนำมาเสนอคือ
นอติลอยผัดน้ำดำค่ะ
วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะจากสามเกลอก็คือรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ
พริกไทยกระเทียม
กระเทียมโขลกเข้าด้วยกันแต่เราจะเพิ่มขมิ้นเข้าไปค่ะเราก็จะคลุกกับปลาหมึก
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ลงผัดเลยค่ะเคล็ดลับของความอร่อยของพี่นะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะเป็นน้ำมันที่พี่เลือกใช้โอเค
โอ้สุดยอดกลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าน้ำหมึก
นอติลอย
นอติลอยเนี่ยจะออกมาหรือไม่นะคะ
น้ำหมึกก็คือน้ำดำน้ำดำของปลาหมึกจะไหลออกมานี่เอง
ค่ะใส่น้ำตาลเมื่อกี้ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเพราะว่าตามติมันก็เราปรุงไว้อยู่แล้วเกลือนิดเดียว
ค่ะ ไปค่ะ
นอกจากจะตำน้ำพริกเก่งแล้ว เรื่องผัดนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับน้องซาร่าของเราเนี่ย และแล้วเราก็ได้รู้ว่าน้อยตีลอยผัดน้ำดำเป็นอย่างไร
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อย รสชาติปลาหมึกเนี่ยสดมาก กรอบนอกแล้วก็นุ่มในเคี้ยวง่ายนะคะมันมีความเป็นแบบซอสหนึบๆเหมือนตัวน้ำดำในปลาหมึกอยู่ข้างใน
ค่ะ
แล้วกินปุ๊บผัดกับเครื่องสามเกลอที่เพิ่มขมิ้นเข้าไปด้วยเลยหอมขมิ้นเข้ามาอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องทานอะไรก็ได้อร่อยไปหมดเนี่ยต้องยกให้น้องซาร่าเขาจริงๆแหละครับแต่น้องเขตนี่ก็ไม่น้อยหน้าขอขึ้นเหนือไปหาคุณนายที่จังหวัดแพร่เพื่อไปชิมเมนูท้องถิ่นของแพร่อีกด้วยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเรามาทำลาบเมืองแป้กันนะครับมาดูเลยครับว่าวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างครับคุณนาย
ค่ะก็จะมีหมูสับ น้ำพริกลาบกระเทียม
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระเทียมครับ
น้ำปลา ต้นหอมผักช
ต้นหอมีผักชีครับ
แล้วก็เครื่องในหมูต้ม
เครื่องในหมูต้มความพิเศษของลาบเมืองแป้นั่นก็คือตัวน้ำพ
ตัวน้ำพริกลาบ ซึ่งใส่มะแขวนด้วยค่ะ
ริกลาบ
เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปเลย
นะครับ ครับ
น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบนะครับลงไปนะครับ
เพื่อความหอม ใส่หมูสับ
ใส่หมูทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
โหคุณผู้ชมฮะเครื่องเทศมาแล้วฮะ
<laughs> มะแขวนมะแขวน
กลิ่นขึ้นมาจนต้องแบบว่าเห็นอาการเลย
ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึง ทีนี้พี่ก็จะใส่เครื่องใน
เครื่องในนะครับผม
ค่ะซึ่งก็มีหนังหมู
หนังหมูนะครับ
ไส้ แล้วก็ตับ
ใช่ตับนะครับ
นะคะต้ม
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับกับลาบเมืองแป้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตายแล้วลืมช้อนกลางอร่อยจนลืมช้อนกลางคุณนายคืออร่อยมากเพราะว่าด้วยความที่ผมอาจจะไม่ได้ทานเผ็ดเป็นคนที่ไม่ค่อยทานเผ็ดมากเกินไปตัวนี้นะครับ
อืม อือฮึ
คุณผู้ชมมันมีความนัวของการทำลาบอยู่แล้วนะฮะได้กินไปเนี่ยหลับตาเลยรู้เลยว่าเป็นภาคเหนือแน่นอนมันมี
ค่ะ
signature ของเขาเลยเพราะว่าด้วยเครื่องเทศที่หาได้เฉพาะทางภาคเหนือด้วยคืออร่อยอร่อยเลยครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถึงกลิ่นมะแขวงจะเล่นงานน้องเขตแต่หน้าตารสชาติของลาบเมืองแพร่เนี่ยบอกเลยว่ามัดใจน้องเขตอยู่หมัดเลยแหละครับ และนี่ก็คือเมนูเด็ดสุดคุณนายทั่วประเทศที่เรารวบรวมมาให้โอ้ยหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับยิ่งช่วงนี้ถ้าอยากจะป้องกันตัวเองด้วยการอยู่บ้านเป็นหลักก็ลองเอาสูตรเมนูของคุณนายที่เรารวบรวมมาให้ไปลองทำกันดูนะครับเพื่อให้การอยู่บ้านของคุณไม่น่าเบื่อและก็อิ่มท้องไปด้วยในตัวไม่แน่ครับคุณอาจจะค้นพบความสามารถอีกอย่างหนึ่งของคุณก็เป็นได้ แต่ก่อนจะจบรายการเรามีของรางวัลจากทางรายการมาแจกกันอีกเช่นเคย ร่วมสนุกกันง่ายๆ เพียงเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจคุณนายจ่ายตลาด กับคำถามที่ว่า เมนูไหนในวันนี้ที่คุณอยากจะลองทำตามมากที่สุดครับ <laughs> โอ้ยอย่าลืมก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้เราไปดูผู้โชคดีจาก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมากันดีกว่าครับ ว่ามีใครบ้าง และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ที่ YouTube Channel IMTV HD อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สัปดาห์หน้าคุณนายจ่ายตลาด จะมีความพิเศษอะไรมามอบให้กับทุกคนอีก ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.